ขวัญใจคนหาเช้ากินค่ำงวดผ่อนห้าพันเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทก็ออกได้ป๋ายะจัดให้พี่น้อง ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี จัดเข้ามาใหม่ครับสำหรับตัวพี่เลยมิตซูบิชิไททันกระบะแคปนะครับรถของคนหาเช้ากินเช้าหาเที่ยงกินเที่ยงหาแลงกินแลงนะครับคันนี้เลยเอาไปแลนงานก่อสร้างเอาไปแลนคนงานเอาไปแลนค้าขายเอาไปแลนผักนะครับผู้อื่นผู้ใดว่ารถรุ่นนี้น้ำดันสร้างมั่นพี่น้องครับผู้อื่นซื้อไปใส่เขาก็บ่ได้มีปัญหาพี่น้องครับเอาไปเลยนะครับเอาไปทำมาหากินผ่อนถูกผ่อนสบายกระเป๋างวดผ่อนห้าพันเงินเดือน หนึ่งหมื่น ออกได้พี่น้องเบิ่งรถครับสีนี่หายากนำนะครับบ่ได้มาง่ายๆเป็นสีเทานะครับส่วนมากมีแต่สีดำกับสีขาวแต่มือนี้ได้สีเข้ามาใส่แม็กจัดส่งร่องล้อให้หนึ่งชุดนะครับพี่น้องครับออกไปนะครับให้โก้นะครับให้โก้คือจังซื้อเสี่ยยะนี่แหละซื้อป๋ายะเลยโก้คือฮานนะครับโก้คือเป็ดเลยนะครับพี่น้องพี่ภายนงภายในงามงามหัวนงหัวนอดประตงประตูอันนี้มันอะไรขั้นอื่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากกันมารถเอามาแต่กรุงเทพกรุงไทยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี จ๋ากระบะได้เนื้อมางามๆนะครับนี่สวยงามปีสองพันลืมลืมปีปีสิบห้านะครับปีสิบห้าสวยงามเลยดากเดิมท้ายเดิมรถบ่เฉียวบ่ชนบ่ตำนะครับไม่เก้าหมื่นโลกุญแจเป็นรีโมทปุ่มพุชสตาร์ทหุ่นโตท็อปผ่อนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมนะครับพี่น้องโอ้ยรถเดิมรถสวยเลยเบิ่งที่หลักประตงประตูเดิมหมดผู้ใดหากระบะแคปใส่งานอยู่หมอเบิ่งเอาขั้นพี่งามโพดงามโพงามบักโม่บักแตงบักฟักบักแฟงบักหอยเชอรี่บักกูดบักนาวบักสมโอนะครับพี่น้องครับไททันรุ่นน้ำดันว่าซ่านว่าอย่าไปเสือคำเว้าคนเถอะพี่น้องเนาะผู้ใส่บ่ว่าผู้ว่าบ่ใส่นะครับพี่น้องครับระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส ห้องโครงห้องเครื่องล่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมนะครับปีสองพันสิบห้างวดผ่อนห้าพัน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวส่งหอดหน้าบ้านป๋ายะจัดให้แจ๋ว